ก็ความจริงหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบเเหมือนกับหลายๆคนอาจจะตกใจเพราะว่าเหมือนไม่มีใครเคยทราบมาก่อนเลยว่าคุณแม่ไม่สบายนะครับแต่ว่าความจริงแล้วว่าแม่ไม่สบายมาก็6กปีแล้วนะครับมก็ด้วยอาการของโรคมะเร็งนะครับก็เป็นมะเร็งที่ไตนะครับเสร็จแล้วก็เอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าก็มีช่วงของเฟสที่ว่าโรคมีการ ควบค uh huh. ุมให้อยู่ได้กับมีช่วงที่เริ่มลุกลามบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทั้งหมดที่เป็นมาจนถึงตอนนี้ก็6ปีแต่ว่าช่วงช่วงสุดท้ายของของคุณแม่นะครับผมก็ท่านก็มีบุญนะครับคุณแม่ก็แบบจากไปอย่างสงบน,นะครับผมไม่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานครับม,มันยากตรงนี้ครับคือก่อนหน้านี้คือ มันก็มีเรียกว่าอะไรครับมีทรายมีสัญญาณที่ไม่ว่าจะเป็นจากทางคุณหมอหรือว่าอาการหรือว่าตัวอาการเองก็ดีที่มันคล้ายๆจะบ่งชี้ว่าคุณแม่จะมีเวลาเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราอะ่ะอาจจะด้วยแบบเราก็ไม่ได้อยากจะมานั่งถามแม่ว่าแบบเรามาสั่งลากันนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับใจนึงก็รู้แต่อีกใจนึงเราก็อยากให้ เขาอะอยู่ไปนาน,านใช่อยู่กับเราให้ได้นานที่สุดเพราะนานแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแบบมานั่งสั่งลา,าเป็นกิจจารนนักษนิพัน์บอกอะนะครับแต่ว่าอย่างถ้าตัวของเองเนี่ยคือผมเองก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับแม่แบบแต่ไม่ได้เป็นกิจจาักษนาอ่เช่นเ,เช่นก่อนที่แม่จะเข้าโรงพยาบาลช่วงสามวัสุดท้ายเนี่ยก็นั่งโต๊ะกินข้าวก็ก็คุยกันครับ แบบคุยกันเหมือนแม่ลูกคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนความจริงแม่เขาก็สู้นะแต่ว่าถามว่าท่านก็ทําใจแล้วก็ปล่อยวางได้ไหมท่านก็ทําใจแล้วก็ปล่อยวางได้เช่นแม่เขาก็จะเคยจะพูดว่าแบบเออถ้าเป็นแต่ก่อนแม่ก็คงแบบมีห่วงมากกว่านี้แต่ว่าแบบตอนเนี้ยเขาก็เห็นว่าเนี่ยสามคนเนี่ยก็ ดูแลตัวเองได้ดูแลวันใหม่ได้ถามว่าเขาหมดห่วงไหนเนี่ยเขาก็หมดห่วงอแหละครับแต่ว่าเขาจะมีสิ่งที่แบบเสียดายแค่ว่าแบบเออเขาเสียดายว่าไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับพวกเราให้ได้มากกว่านี้แค่นั้นเองอะไรเนี้ยก็จะเป็นลักษณะการพูดพวกนี้ครับอะไรที่แบบเป็นแบบไม่ได้เป็นกิจกรรมท่าน์อืมอืมใช่คือเราอย่างที่ผมบอกเนอะไม่อยากมาแบบ พูดอะไรเป็นกิจตาสนามันจะกลายเป็นว่าแบบรู้สึกว่ามันมันเหมือน,นแบบกำลังจะบอกลาเออไม่ไม่อยากให้ไม่อยากให้เขาเสียกําลังใจด้วยเพราะเราก็ให้กาลังใจเขาตลอดมาแบบสู้นะแม่ถ้าแม่สู้อะพวกบอยอ่ะสู้แบบแม่จะรักษาจะแบบพาใช้จ่ายอะไรยังไงอะถ้าแม่สู้อะพวกบอยช่วยเลยถามว่า ถ้าลงดีเทลเล็กๆอ่ะเราก็มีการบอกน้องคือน้องเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าแม่ไม่สบายใช่ไหมแบบไปกลับโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆเพราะ่าแม่ปกติน้องน้องนอนกับแม่ใช่ไหมทีเนี้ยเขาเห็นอยู่แล้วแหละแต่เขาอะก็จะรู้แค่ว่าแม่ไม่สบายแต่ว่าดีกีแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่เคยทราบเพราะว่าเขาเป็นเด็กอะเราก็ไม่อยากไปบอกเขาแต่ว่าอย่างที่พัดบอกอะเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าวันหนึ่งแบบเกิดปรับขึ้นมาเขามาตกใจทีเดียวเขาจะรับไม่ไหว เราก็เคยมีการแบบค่อยๆบอกเขาอย่างเช่นเนี่ยตอนที่แม่เริ่มเข้าโรงพยาบาลเมื่อสามเดือนที่แล้วเราก็นั่งบอกเขาแล้วว่าวันใหม่ตอนนี้คุณแม่เขาว่าแบบค่อยสบายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออถ้าตอนนี้แบบวันใหม่อ่ะก็ต้องอย่าดื้อคุณแม่นะคุณแม่เขาไม่สบายเยอะแล้วแบบเราก็ไม่พวกเฮียทำจริงไม่อยากมาบอกอย่างนี้หรอกแต่ว่าก็อยากให้วันใหม่ แบบถ้ามีอะไรอยากจะบอกแม่ก็บอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหมือนเวลาคุณแม่เขาไม่ได้เหลือเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีพูดไปอย่างนงี้เพราะว่าคืออยากให้เขารู้ทิแต่ทิ้งิ้งใช่ครับจนจนความจริงแล้วอะ่ะอยากจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดช่วงที่เราสามคนนะใจว่าสามคนหมายถึงว่าบอยหนองพักเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตกันแล้วกัน หลายๆครั้งที่เราต้องมานั่งตัดสินใจกันแบบนั่งคุยกันว่าเราจะเราจะแบบไปทางไหนกันต่อเออแบบช่วยแม่ไปทางไหนต่ออะไรเงี้ยแต่เราก็คุยกันว่าเราจะหาทางที่ดีที่สุดให้แม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีช่วงท้ายๆที่มันเป็นสัญญาณมากๆแล้วว่าแม่กำลังมีเวลาอีกไม่นานเลยเราก็ไม่บอกมันใหม่อีกว่าที่เคยบอกมันใหม่อ่ะมันเหลือน้อยจริงๆแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอ่ะ ถามว่าเขาวะเสียใจไหมเขาเสียใจนะเขาร้อ,องไห้เขาร้องไห้นะแต่ว่าพอวันที่มันเกิดจริงๆอ่ะเขาก็รับไม่ได้อยู่ดีขเขาอ่ะเข้าใจว่าที่เราพูดว่าอีกไม่นาน่ะเขาก็ยังคิดว่าอีกหลายเดือนอย่างเงี้ยอือด้วยความเป็นเด็กอะไรนนใช่ถึงคำจริงนะอย่างที่พี่ๆทุกคนเห็นวันใหม่วันแรกอ่ะเขาจะเหมือนกับร้องไห้ก็เยอะแหละ เขาตกใจใช่ใช่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าโอเคเขาอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นแต่พอมาอยู่ในสถานการณ์จริงนะครับมันมันมากกว่ามันมากความรู้สึกมันมากกว่านั้นแล้วกันใช่เขาก็เลยอาจจะแบบควบคุมไม่ได้บวกกับหลายๆคนหลายๆคนด้วยความที่เป็นห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีพอเขามาโอ้ใช่เขาก็ยิ่งก็จะกลายเป็นแบบเลับเรียกความรู้สึกเดิมขึ้นมาอีกริ่งผมถามเขาว่าแบบผมถามเขานะผมถามเขาว่าแบบ หลังจากผ่านมาแล้วหลายๆวันนะก็แบบวันนั้นทําไมร้องไห้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่เคยเจอความเสียใจแบบนี้อเงี้ยขาพูดคำนี้ขนขนมมนเขาบอกว่าแบบเขาพูดกับผมคำนึงมันก็มันมีแผงผมนะมันก็แบบเออทาไมมันเสียใจขนาดนี้นะล่อะอะไรอย่างเงี้ยมันด้เข้าแบบไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เขาก็แขกแขกเยอะครับขอบคุณ,ค,ณคำนึงผมมากต้องขอบคุณแขกทุกคนที่มางานที่นี่นะข่าวด้วยที่แบบ อยู่เป็นห่วงเขาไมรู้วันใหม่แล้วก็เพื่อนเล่นวันใหม่ให้กำลังใจวันใหม่อะไรเงี้ยวันนี้เขาก็เข้มแข็งมากอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้าเขายังเมื่อคืนกับเมื่อเช้าเขายังมาพูดเล่นอยู่เลยว่าแบบอะไรเรื่องเรื่องว่าแบบวันแรกแบบทำไมนะอ๋อเพราะว่าว่าวันแรกแบบเหมือนแบบตั้งตัวไม่ทันบอกว่าทลาต่อไปกลายเป็นแบบว่าร้องไห้โฮเออใช่เขายังมาพูดทำานองก็แบบพลาดและพลาดและอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วเพื่อนของเ พระภาก็แบบว่าภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่ผมก็ไม่ไม่ได้คิดนะครับว่าว่าว่าจะเป็นแบบนี้นะผมว่าเราเราเห็นอะไรคนแบบในคอมเมนต์หรืออะไรทุกคนจะพูดว่าใจหายหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ผมเดินไปข้างนอกบางทีเดินเจอคนอะไรอย่างเงี้ยคนเดินเข้ามาแสดงความเสียใจกับเราแล้วผมก็บอกว่าเออเนี่ยเขาตกใจมากเขารอให้เลยอะไรใช่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออแม่เราอะ มีคนตอคนแบบจำนวนมากแล้วก็วิจัยแล้วก็จริงๆก็อู่นใจที่เออแม่มีคนรักเยอะใช่ใช่มีคนแม่มีคนรักเยอะจริงๆแบบอาจจะเป็นเพราะว่าทุกๆคนได้เคยดูแม่เลี้ยงวันใหม่ทางออนไลน์ด้วยเนาะก็ไดร์รีเกตอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ เหมือนแม่ของตัวเองด้วยอ,อย่างที่พัดพูดเลยแบบผมมาพูดกันเองก็แบบดีใจมากๆที่แบบเห็นแม่คนรักแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือผมใช้คําว่าแทบทุกคนเลยที่แบบพอรู้ข่าวแม่ที่แบบรู้จักอโทรมาทุกคนแบบร้องไห้แบบร้องไห้มากๆเลยอะ่ะตัวเรารู้สึกว่าแบบเขาเสียใจกับการจากไปของแม่มากๆอะไรเงยแล้วก ทุกคนรักแม่มากๆไม่ใช่แค่คนที่มางานแต่หมายถึงผมมาถึงในในออฟผงเชื่อด้วยนะหมายถึงว่าแบบทุกคนเลยทาจริงแล้วว่าถ้าเกิดทุกคนเห็นในวันแรกอะเก้าอี้เราไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าคนจะมาเ,เยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันหลังๆเราก็ต้องแบบไปเราก็ไปเช่าเก้าอี้มาเพิ่มเพราะว่าเห็นว่าคนมาเยอะมากๆก็ขอบคุณมา,มากๆจริงๆแบบขอบคุณแทนแม่นะครับผมผมแบบผมเชื่อว่าแม่จะต้องแบบดีใจมากๆผมบอกแม่ทุกวันว่า แม่คนมาเยอะมากเลยอย่างเงี้ยดีใจท่นแม่มากมากครับครับ,บก็พรุ่งนี้ก็จะมีบัาฑนาคิจค,ค,คุณแม่นะครับก็ความจริงแล้วผมจะเคลื่อนออคุณแม่นะครับจากศาลาไปที่เมนสองนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุนี่แหละครับก็พักเริ่มเริ่มเคลื่อนประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถ้าใครที่สะดวกมา จะมาร่วมงานก็ไปพบกันได้ที่เมน2ได้เลยนะครับตอนประมาณเที่ยงครับเที่ยงถึงเที่ยง,งครึ่งได้พิธีการจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องของการลอยอังคารก็เราจะไปลอยกันก็คือวันถัดไปวันอาทิตย์นะครับเครก็เรื่องนี้ก็บอกได้ผมไม่ติดคือผมจะพา,าพาคุณแม่ไปลอยที่พัดขยานะครับไปลอย ไปที่เดียวกับคุณพ่อให้ท่านไปอยู่ไปกับจริงๆก็ถ้าอยากจะบอกแม่ครับว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าสิ่งที่เอแม่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้พวกผมเพราะว่าผมกลัวว่าทำาวันน่งเขาไม่อยู่คงจะลำบาก ขาที่พยายามทำทุกอย่างทำทุก,กอย่างทำในของเขาอะไรเงรรี้ยเออซึ่งสิ่งเหล่านั้นอนะ่ะโอเคก็ผมก็ขอบคุณในถึงที่แม่ทำแหดมากมากมแต่นะต้งแต่ที่หรือช่วงที่คุณแม่ป่วยช่วงหลงางอะไรเงี้ยครับมผมว่าสิ่งที่แม่สร้างไว้ให้ผมอก็คือพี่นอ้อง ที่พวกเราอ่ะโอเคพผมมาอ่ะจริงๆก็อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะหรอกในเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นบ้านผู้ชายเนาะก็มันก็จะไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันเยอะแต่พอพอมาเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเหมือนแบบต้องมารวมตัวกันเพื่อตัดสินใจมันก็ทําให้เราได้คุยกันเยอะขึ้นบางอย่างในเรื่องที่มันรักเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูด เราก็กล้าพูดมากขึ้นอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่นะให้เรารู้ว่าคือนะวันที่แม่ไีกอ่ะเราเราจะมีที่นอที่เราอยู่ในบราในเง้ยเอออันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดเลยที่แม่จีไว้ให้ความจริงแล้วคือพีพ่พาดบอกว่าไม่ได้ไม่ได้สนิทคะ คือพัดผัดตำมินนิ่งหมายถึงว่าพวกเราคือตำมินขาวว่าในบ้านน่นสนิทไหมสนิทแต่แค่เป็นพี่น้องที่แบบพอเป็นผู้ชายด้วยกันก็จะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวเอาง่ายๆเช่นอย่างที่พี่ทุกคนเคยรู้ว่าใครเริ่มจีบใครก็ไม่มาเล่ากันนะเอาอย่างเงี้ยแบบรู้จากข่าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไปกินข้าวใช้เวลาอยู่ในบ้านกินข้าวโต๊ะเดียวกันคุยเล่นกันเรื่องบ้าป้าเอาบอลม่า,มาก,กว่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าความรักในครอบครัวถ้าถามผมอ่ะผมก็มั่นใจว่าไม่แพ้บ้านใคร คืออันเนี้ยเป็นความผมผมกล้าพูดว่าเป็นความภูมิใจของแม่นะครับคือแม่ไม่เคยพูดกับพวกผมหรอกแต่ว่าแม่มักจะพูดกับญาติญาติแล้วก็เพื่อนๆว่าเขาอะภูมิใจมากที่ลูกๆในบ้านะ่ะสามัคคีแลว้วก็รักกันนะครับก็กถ็ถ้าถามว่าผมอยากพูดอะไรกับแม่นะครับคือ ผมว่าถ้าทำรับผมแล้วอะไม่ต้องพูดอะไรอะแม่เขารู้หมดเลยว่าว่าผมอะรู้สึกยังไงกับเขาเขารู้ว่าทำรับผมอะแม่คือทุกอย่างของผมเพราะขนานเนี้ยใครอยากจะบอกแม่เนี้ยแม้ว่าเขาจะเคยบอกว่าเขาไม่ไปดูนะเนี้ยผมว่า สุดท้ายด้วยความเป็นเขาอะเขาก็มีความยังปิดตัดวอย่งูอยากจะบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นซึ่งอันนี้ยผมดีใจที่ผมเคยบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเพราะว่าผมจะดูแลน้องๆเองไม่ว่าวันหนึ่งต่างคนจะต่างไปมีครอบครัวผมจะดูแลไม่ทิ้งกันแน่นอนทั้งนอกพัดแล้วก็วันใหม่ครับก็เป็นอะไรที่ผมผม ผมว่าแม่เขาคงสบายใจในเรื่องนี้ได้ส่วนถ้าแม่จะเป็นห่วงก็คงมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่สร้างบ้านแั่ทีใช่ใช่ใชแต่ก็คืออย่างที่บอกอะแม่เขาจัดการให้ทุกอย่างหมดแล้วครับคือที่เขาแบบเล่นสร้างสตูอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เขาป่วยอะผมอยากจะบอกพี่พีทุกคนแบบผมอยากจะอวดแล้วกันถึงแม่ผมว่าที่พี่พีทุกคนเห็นสตูที่แบบสตูที่ไปถ่ายงานกันขึ้นมา หนึ่งหลังสองหลังสามหลังเนี่ยแม่สร้างตอนแม่ไม่สบายทั้งหมดคือต่อ้เขาไม่สบายอ่ะเขาก็ไปปีนเก้าอี้ฉาบปูนหรแบบอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องบอกว่าแม่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายอยู่ถ้าพููคำเนี้ยเขาก็จะไม่รู้นะเขาก็จะแบบหุดหงิดผมบอกว่าไว้ว้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งจริงๆอ่ะแม่เขายังทำโปรเจกต์หนึ่งท้าไว้อยู่เลยใช่ใช่เขายังบอกไปบอกผมเลยว่า